สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะมาถึงฟาร์มอ่าชาดีชาดีฉา,ายนะคะฟาร์มของอ่าช้างอุดรน,นะคะอันนี้ก็แม่พันธุ์ของของที่นี่นะคะของตัวสวยเชียว ตอนนี้ก็อาบน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็ตรวจเลือดนะคะแม่ไดนนีลลล่ลูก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 ช้างอุดอรนี่บ่ เออจะปีละนี่นนสิบเ,เอ็ดเ,เดือนพี่น้องสูงซ้่มข่อยแล้วมั้งนี่สูงกระโดดกระเดียแท้เ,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 เอาอันสะดือมันเป็นอย่างมันเป็นหยัง,งส่วนว่าก็สะดือเนาะมันมันลอยขึ้นกว่าเลยมันคือบ้องหงคืออัน อันบักบับว่ะมันเลม้ามันคือหอนแมมันอะไรบตงใสสีแทงเข้าไมเด้พิ่งเอามางี้บ่เออเอามาเนาะพี่มันทนหาหมูหาพวกมันมาเองอสนสนเข้ามัวส่วนตาไมัวนี่ต้องใส่มันึ้นหอนแมมันมาหอนเมมันเาะเพิ่นเอามาาลายป็นไจ้ะนี่อือ มาแล้วเด้อพี่สั่งเนาะพี่สั่งอุดรหอมมาแล้วเด้อดูฝานสร้างนอีนสร้างอรีพี่นนองเอ้ยคนตัวสูงสูงดูเล็กไปเลยไปเล่นจีตมมาเียเนมมาะ้า <im itation> อีบวัวท้องสิบวตายไปเะ็เลย <im itation> บวัวท้องสิบวาตป้า่อยทายรูปในเดอ้อ <im itation> ป้าสร้างอีหลีได้หน่มะเมนควายได้หนี <im itation> อือพี่น้องยังไงสูงมากนะคะอันสูงเท่าไหร่ก็จะหน่ ร้อยเจ็ดสิบแปดเกือบร้อยแปดสิบพี่นอ้องเดี๋ยวจะพาบัวทองมาแล้วนะเดี๋ยวก็จะตรวจเลือดก่อนนะคะโอ้มันใหญ่ค่ะใหญ่ในใหญนนเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยโอ้โหท่วมหัวเด้อนี่เด้อท่วมหัวไข่เด้อ โัวห้องห้องจะไหวไหมลูกคนลราใช้กันเลยมันอยากกินนมโอ้ยคือห้องแทน้องน้องเพิ่งเอามาใหม่นะคะ บิกบับมันก็มันก็หิวนมมนเนาะบับมันก็หิวนมมเนาะอืมวันนี้กินมาม่าไปก่อนกินอาหารแห้งก่อน ดูคีช้างของเราโอ้ยพีน้องมันช้างจริงๆนะออนซ้อนพี่น้องเออไงคับจะดอสิดด หัว,หว,หว,หวคนหัวมัวคนล่างคนอาบนะพี่น้องนะตัวจริงนี่มันเหมือนช้างเลยนะโอ้ไม่เห็นคนเลยนะบังมิดเลย จุดจอดไฟจุดจอดาฟ ่อันนี้คนสงสัยจะเป็นแม่พันธนะุ์นะโอ้แต่เต้านมเต้านมใหญ่มากนะ้องตบนนั้นแต่วัวทองเราสวยกว่าแช้แชมพูด้วยนะคะ แชม,มพูสำหรับควายสุดยดสดยอตอาเ นี่ควายหรือช้างอันนี้คือช้างช้างอุดร <c oughs> <c oughs> สำหรับวีดีอนนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ